ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ เช้าวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 หมวดธรรม อันหนึ่ง ที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ศึกษากัน ที่เรียกว่า สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว เป็นธรรมที่ ในชีวิตประจำวัน เราใช้อยู่ แต่จะโดยรู้ตัว หรือไม่รู้ตัว ระลึกได้หรือไม่ระลึกได้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง เราระลึกได้ว่า เรามี กิจ ในหน้าที่ของตน เช่น ระลึกได้ว่า เราต้องให้สัญญาณระฆัง เวลาตีสี่ ระลึกได้ว่า เราจะต้องเดินจงกรม ในเวลาตีสี่ ระลึกได้ว่า เราจะต้องสอนธรรมะ จะต้องเรียนธรรมะ เวลา 13 นาฬิกา หรือระลึกในเรื่องอื่นๆที่เราจะต้อง ทำ อย่างนี้เป็นต้น สัมปชัญญะ ความรู้ตัว รู้ตัวในขณะที่เราทำกิจนั้นๆ ในขณะ จับไม้ เคาะระฆัง ไม้กระทบตัวระฆัง เกิดเสียงดัง มีความรู้ตัวในขณะที่ เราเดินจงกรม ในขณะที่เรานั่งสมาธิ อยู่ณขณะนี้ เรานั่งขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือซ้ายวางเป็นเหนือตัก มือขวาวางทับมือซ้าย นิ้วโป้ง ของฝ่ามือทั้งสองจรดกัน เรามีความรู้ตัวว่า เราหายใจเข้า เราหายใจออก เรารู้ตัวว่า กำลังฉันภัตตาหาร จัดอาหารใส่บาตรใส่ภาชนะ ตัก ของคาวของหวานใส่ลงไปในบาตร ตักมากตักน้อย นำอาหาร เข้าปาก อ้าปากกว้าง อ้าปากแคบ รสชาติสัมผัสลิ้นเป็นอย่างไร เราเคี้ยวคำข้าว เรากลืน รู้ตัวในขณะที่ทำกิจนั้นๆ นี่คือลักษณะของสติความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว อบรมให้เกิดขึ้นมีขึ้น อยู่เสมอๆ นี่เป็นการฝึก จะช่วยให้ กาย ช่วยให้วาจา ช่วยให้ ใจ ความนึกคิด สามารถควบคุม ทำให้มีระเบียบ เกิดขึ้น กับผู้ปฏิบัติ จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติ โดยยึดหลักธรรม เอามาปรับใช้ ในตัวของเรา ย่อมเกิดประโยชน์ การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติอยู่ทุกๆระยะลมหายใจเข้าออก ก็คือการมีสติ ระลึกได้ มีสัมปชัญญะความรู้ตัว ไม่ว่าจะดำรง เพศ เป็นฆราวาส เป็นญาติโยม เป็นผู้ครองเรือน เป็นพระภิกษุหรือเป็นสามเณร ธรรมะนี้ สตินี้ สัมปชัญญะนี้ สามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็น เชื้อชาติศาสนา ผิวพรรณ หรืออยู่ที่ไหนๆเป็นใครในโลกนี้ ก็สามารถปฏิบัติได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของบุคคลนั้นๆอยู่แล้ว การปฏิบัติในพุทธศาสนา ก็อาศัยวิวัฒนาการ มาจากความเชื่อลัทธิเดิมๆ เช่น มีความเชื่อว่า การทรมานตน ให้ลำบาก มีการอดอาหาร หรือการอยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง นานๆ หรือว่าเป็นการทรมานกาย ย่อมจะเกิดผล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่ออกบรรพชา ก็ปฏิบัติอย่างนั้น อดพระกยาหาร อยู่ในอิริยาบถเดียว แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่บรรลุได้ พระองค์จึงปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติ มาใช้วิธีมัชฌิมาปฏิปทา ปฏิบัติกลางๆ ปฏิบัติ เกิดปัญญา ความรู้ความเข้าใจ เข้าใจเรื่องของความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจ เข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ เข้าใจภาวะของความพ้นทุกข์ และเข้าใจข้อปฏิบัติ เพื่อดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์นั้น พระองค์ก็ดำเนิน ตาม พระปัญญาที่เกิดความรู้ความเข้าใจ ที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด เริ่มตั้งแต่มีความเห็น ชอบเห็นถูก ไปจนถึง สมาธิ อบรมจิต ให้มีความตั้งมั่น ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าการปฏิบัติ ให้ดำเนิน ไปในทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ตรงนั้นเป็นความเหมาะสม แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งของการปฏิบัติ ของเราท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติกันอยู่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ในบางครั้งบางขณะ เช่นปฏิบัติ ตึงเกินไป เราก็ผ่อนให้มัน เบาลง เราปฏิบัติ เบาหย่อนยานเกินไป แล้วก็ปรับให้ตึงขึ้น อยู่ในทางสายกลาง อันนี้ย่อมเกิดประโยชน์ การปฏิบัติ เรามาพร้อมกันในเวลา 4 นาฬิกา อันนี้ถือว่ากลางๆ เป็นเวลากลางๆ ไม่ได้ดึกเกินไป แล้วก็ไม่ได้สายเกินไป สำนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางแห่ง ท่านเริ่มตั้งแต่ตี 3หรือในวันพระก็ปฏิบัติกันตลอดทั้งคืน เดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมทั้งคืนนะเช่นที่วัดหนองป่าพงบ้าง วัดป่านานาชาติบ้าง โอ้ร่างกายสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำให้มองเห็นทุกข์ชัดเจน พอวันรุ่งขึ้น ก็มีการดูแลร่างกาย ให้ร่างกายผ่อนคลาย มีการเข้าอบตัวในห้องอบสมุนไพร เหงื่อใครไหลออกมา ร่างกายเบา ก็ปฏิบัติต่อไป เน้นการปฏิบัติอย่างเดียว ไม่ได้เน้นการเรียนหนังสือ โดยเฉพาะชาวต่างชาติมากันมาก อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นของเราท่านทั้งหลาย ให้เราหาจุดที่เราปฏิบัติ เช่นจุดของการเจริญสติ จุดของการรู้ตัวในขณะที่ทำ ในขณะที่พูด ในขณะที่คิด มีสติ มีความรู้ตัวให้มากที่สุด ทุกๆขณะลมหายใจเข้าออก เราจะนั่งอยู่ณที่นี้ เราจะอยู่ณที่ใด เราจะยืน เราจะเดิน เราจะนั่ง เราจะนอน เราจะสนทนาปราศัยอะไรต่างๆ มีความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่มาปฏิบัติ ที่เรามานั่งหลับตา เรามาเดินกันอยู่ เฉพาะในเวลาตีสี่ เวลาอื่นๆ เราก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุด ฝึกดูลมหายใจเข้า ฝึกดูลมหายใจออก ทุกๆขณะจิต อันนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ปฏิบัติ ก็ขอฝากไว้พิจารณาต่อไป